ช่วงนี้ไปติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
ค่ะโดยตลอดทั้งวันวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงพื้นที่ติดตามการป้องกันและแก้ปัญหาอุทกภัยทั้งในจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดพิจิตรและก็จังหวัดนครสวรรค์โดยได้เร่งรัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นแล้วก็รวมไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆเร่งเสนอของงบประมาณเพื่อที่จะให้ทันกับการแก้ปัญหาอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในปีนี้นะคะเราจะไปติดตามรายงานสดกับคุณสรัญชนาศรีเชียงสารายงานมาจากบึงบรเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ค่ะเชิญค่ะ
พัชยาคุณเกศสิริคะภายหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่บึงสีไฟและรับฟังข้อเสนอจากจังหวัดพิจิตรแล้วนะคะนายกรัฐมนตรีก็เห็นด้วยกับข้อเสนอของทางจังหวัดค่ะที่เสนอให้มีการขุดลอกบึงสีไฟเพื่อเพิ่มพื้นที่รับน้ำค่ะขณะเดียวกันนะคะนายกรัฐมนตรีและคณะก็ได้ลงเรือสำรวจพื้นที่รับน้ำเพิ่มเติมในบึงบรเพ็ดด้วยค่ะ ภารกิจของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในการลงพื้นที่
โดยเฉพาะนี้เป็น
จังหวัดพิษณุโลก
คลองห้านะครับซึ่งจะมีประตูระบายน้ำนะครับประตูเอาน้ำมาเก็บสต็อกไว้ในในคูคลองต่างๆนะครับ
ที่บริเวณ บึง ค่ะ โครงการดังกล่าวใช้กักเก็บน้ำในพื้นที่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำยม และบึงตะเพงให้เป็นพื้นที่แก้มลิงซึ่งจะสามารถเก็บน้ำได้ประมาณ สามสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ สี่พัน ล้านไร่ โดยจะใช้งบประมาณทั้งสิ้นนะคะ แปดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทโดยนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเร่งให้แล้วเสร็จภายใน สาม เดือนหรือประมาณเดือนเมษายนนี้ค่ะ ส่วนในช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางไปยังบึงสีไฟอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรเพื่อติดตามความคืบหน้าโครงการปรับปรุงบึงสีไฟให้เป็นพื้นที่รับน้ำหรือแก้มลิงบรรเทาปัญหาอุทกภัยซึ่งเป็นบึงขนาดใหญ่อันดับสามของประเทศมีเนื้อที่ประมาณ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ ไร่ รองรับน้ำได้ประมาณ สิบสี่ล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรโดยทางด้านของนายสุรวิทย์วัชโรทยางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรกล่าวนะคะว่าได้มีการศึกษาผลกระทบทางระบบนิเวศวิทยาและสิ่งแวดล้อมจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วสามารถขุดร่องน้ำลึกได้ประมาณ สี่ เมตรกว้าง สี่สิบ เมตรในพื้นที่โซนดีจำนวน หกร้อยยี่สิบสอง ไร่เพื่อทำเป็นแก้มลิงโดยต้องใช้งบประมาณ สองร้อยสามสิบแปด ล้านบาททั้งนี้ทางจังหวัดต้องขออนุมัติงบประมาณเพื่อให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในโครงการจัดทำการแก้ไขปัญหาอุทกภัยเร่งด่วน สอง โครงการได้แก่โครงการขุดลอกบึงขนาดใหญ่เกินกว่า หนึ่งร้อย ไร่ซึ่งรวมถึงบึงสีไฟด้วยนะคะจำนวน เก้าร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท และโครงการขุดลอกคลองหลักอีก สิบเก้า คลองซึ่งจะใช้งบประมาณจำนวน สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทซึ่งจะสามารถเก็บน้ำได้ทั้งหมด สามสิบจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ขณะที่ทางด้านของนายกรัฐมนตรีก็เห็นด้วยกับโครงการที่จังหวัดพิจิตรเสนอพร้อมให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดกลับไปทำรายละเอียดของโครงการเพื่ออนุมัติงบประมาณและนำเข้าเป็นแผนแก้ไขปัญหาน้ำแบบยั่งยืนต่อไปค่ะ และภารกิจสุดท้ายของนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มายังบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์เพื่อติดตามโครงการพัฒนาบึงบรเพชรโดยภายหลังการรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ของจังหวัดแล้วนายกรัฐมนตรีและคณะก็ได้ลงเรือสำรวจภายในบึงเพื่อหาพื้นที่แก้มลิงและพื้นที่รับน้ำเพิ่มเติมค่ะ นายกรัฐมนตรีก็ได้ย้ำนะคะให้กับทุกจังหวัดโดยให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาตามแผนที่วางไว้ให้แล้วเสร็จภายในเดือนเมษายนนี้ส่วนภารกิจของนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปดูเขื่อนเจ้าพระยาในเรื่องของการระบายน้ำที่จังหวัดชัยนาทค่ะแล้วก็ไปดูประตูระบายน้ำบางชมศรีที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่บึงบรเพชรค่ะคุณพัชยาคุณเกษริค่ะ